ไปคุณสุรพงษ์ค่ะจากสุราษฎร์ธานีบอกว่ามีเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจ
เชิญเลยครับคุณสุรพงษ์ครับ
กลุ้มใจเรื่องอะไรคะคุณพี่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อย่างนี้ผมมีลูกชายอยู่ถึงผมให้มันดูแลทรัพย์สิน แล้วมัน
ครับ
ออกฤทธิ์อิทธิฤทธิ์มัน แต่ผมว่า
อืมออกฤทธิ์อีกคนหนึ่งแล้ว
แต่ผมจะจะไม่เขา อยู่ในที่ที่ผมว่าเขาดูแล
อืม
อืม
ลูกชายอายุเท่าไหร่
เกือบสี่สิบแล้ว
จะสี่สิบปีแล้ว
มีลูกสามคน
เอ่อคุณสุรพงษ์นี่ให้ลูกอยู่อาศัยอยู่ใน ยังไงอะในที่ดินเหรอ
ไม่ผมมี ก็เรียกไอ้โรงแรมมาให้มันทำดูแลอยู่
โรงแรมใช่ไหม
อืมโรงแรม
เป็นรีสอร์ทหรือเป็นโรงแรมพี่
เป็นธุรกิจ
ไอ้รีสอร์ทรีสอร์ทก็เรียก
รีสอร์ทแล้วก็ให้ลูกชายเป็นคนดูแลใช่ไหมกรรมสิทธิ์
อืม
ครับ
นั้นเป็นของพี่ทั้งหมดนะในฐานะพ่อใช่ไหม
ครับ
แล้วแม่ล่ะภรรยาพี่ล่ะ
ก็อยู่
อยู่ด้วยกันใช่ไหม
ครับ
อืม
อืมทีนี้ก็พอลูกเข้ามาดูแลจัดการกิจการตรงนี้เขาก็ออกฤทธิ์ออกเดช
ใช่
ทำตัวเป็นเจ้าของ กรรมสิทธิ์
ครับ
แล้วยังไงกีดกันพ่อแม่
อืม
ไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวอย่างนั้นเหรอครับ
มันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวแต่มันไม่ฟังพูดอะไรไม่ฟังออกฤทธิ์ มันเป็นใหญ่เป็น
ไม่ฟัง เป็นผู้ยิ่งใหญ่เสียเลยใช่ไหม
พูดเออพูดไม่ได้
อืม
ชี้นิ้วสั่งพ่อแม่เลยถ้างั้นพ่ออย่ามายุ่งโน่นนี่นั่นเขาจะจัดการเองอย่างนี้เหรอ
ก็อย่างมัน พูดอะไรไม่ได้อะ
อื
ยุ่งไม่ได้
มพูดอะไรไม่ได้เลย
อืม ค่ะ
ลูกชาย เขามีครอบครัวไหม
มี
อื
มีลูกสามคน
ม มีลูกสามคนอยู่อำเภออะไรครับพี่เนี่ย
อยู่อำเภอเคียนซา
เคียนซา เออทำรีสอร์ทอยู่ทีนี้ยังไงเขาก็เหมือนกับเหมือนกับยึดอำนาจพี่นะถูกไหมพ่อถูกยึดอำนาจใช่ไหมโดยลูกใช่ไหม
เออผมจะแม่มันอยู่มันจะทำยังไง
อืม
ทีนี้พ่อก็บอกว่างั้นก็ไม่ให้อยู่แล้ว
มันไม่ไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอมออกใช่ไหม
ครับ
อืมจะทำยังไงให้เขายอมออกไป
คุณพี่สุรพงษ์อืม อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยคุณพ่อเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ไม่ยอมออก เออพ่ออายุเท่าไหร่เนี่ย
อ่า
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าปี
เจ็ดสิบห้าแล้วเนาะอืม
ลำบากใจเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
แล้วมีลูกคนอื่นไหมพี่มีลูกคนอื่นไหม
อืม
มีคนก็ เขาไม่เก่งเท่าไหร่แต่ว่าคนนั้นไอ้คนไม่รู้เหลือเท่าไหร่
อืมไม่ดูเดือด
อืมมาพอจะเจรจากันได้ไหมคุยกันเฮ้ยทำไมมาทำกับพ่ออย่างนี้ก็ทรัพย์สินของพ่อพ่อสร้างมานะพ่อจะให้ใครก็เป็นสิทธิ์ของพ่อนะ
อืม อืม
แล้วทำไมมาถือโอกาสยึดอำนาจครอบครองไปเสียทั้งหมดพ่อพูดอะไรก็ไม่ฟังอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ความทุกข์เนาะ
เป็นความทุกข์อะนี่พ่อสุรพงษ์บอกว่าพูดภาษาปากใต้บอกจีจังนะเต้นนะใช่ไหมจีไหม
อืม
ครับ
อืม
จีจีจัง
คือคือยังไงคะพี่หนอม
จีก็คือทุกข์
ทุก
จี้ภาษาใต้นะจี้นะ
จี้อ๋อจี้จี้จัง
ไม่ใช่เอาปืนไปจี้นะเออในตู้ถ้าถ้าถ้าจี้ในภาษาใต้ก็แบบ
<laughs> จี้จัง
คิดอะไรไม่ออกแล้วปวดหัวเครียดแล้วจี้ทุกข์หนักนะจี้เนี่ยก็มาจี้เนี่ยคือไม่รู้จะทำยังไงนะจี้ที่สุดแล้วตอนนี้ตอนนี้พี่ก็กำลังจี้กับลูกคนเนี้ย
อ่า อืม เครียดไปด้วยเนาะ อืม ค่ะ
ว่าทำไมลูกมาทำกับพ่อแบบนี้
อืมบอกอะไรไม่ได้เลย
นะครับ เออพ่อสร้างทรัพย์สินเอาไว้สุดท้ายลูกเขาก็มาเหมือนยึดอำนาจพ่อ
อืม ค่ะ
แล้วก็ครอบครองพ่อพูดอะไรก็ไม่ฟัง อืม
อืม
จี้ จะทำอย่างไรดีใช่ไหมให้
ครับผม
อืม
เขาให้เขาถอยออกไปใช่ไหมพ่อจะได้ครอบครองดูแลต่อไปใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่สุรพงษ์
ไม่ใช่คือมันไม่ใช่ครอบครองเนี่ยมานั่นแหละว่าต้อง เชื่อฟังอ่ะพูดอะไรไม่ได้เลยทำลิ
อืม
อืมพูดอะไรไม่ได้เลยทำฤทธิ์ทำฤทธิ์เหมือนกัน
ทำไม่ใช้ให้ออกได้ยังไงได้ไม่มี
อืม
อ่า
ท่านไม่ให้ครอบครอง
ยังไงดีให้หน่วยงานไหนเข้าไปคุยดีพี่หนอม
คือจริงๆมันก็คือว่าแล้วเขามีบ้านของเขาไหมอะ
มันไม่มีอยู่ผมนะนะมีทุกอย่าง
อยู่กับพ่ออยู่ในบ้านพ่อแม่นั่นแหละนะใช้ชีวิตอยู่ใน
อืม
อยู่ใน
บ้านพ่อแม่
อืม
สมบัติผมทั้งนั้นที่สร้างไว้
แต่พอ
แต่แต่
มีหลาย
พออยู่แล้วก็
กรรมสิทธิ์
ห้องมี
เป็นผู้ยิ่งใหญ่เสียเอง
ห้องที่อยู่
อืม
อื
แต่กรรมสิทธิ์ก็ยังเป็นของคุณพ่ออยู่เนี่ยแหละใช่ไหมคะอ๋อ
ม ใช่ใช่ใช่ ใช่เป็นของพ่อทุกอย่าง
ครับ
อย่างนี้ได้ไหมพี่ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ให้เขาช่วยหน่อยเจรจาเรื่องนี้หน่อย
อืม
อ๋อ
อืม หรือวิธีการหนึ่งอีก
เห็นเมื่อกี้ก็ ทะเลาะทะเลาะกัน
ใช่ครับให้เขามาเจรจาให้คนกลางเขาให้อัยการเขาเจรจานะ
อืม ค่ะ
กับสองนะพี่นะลองลองคิดดูนะว่าจะทำยังไงนะครับบอกว่า
อืม
ถามว่าต้องการอะไรเนี่ย
อืม
หมายถึงลูกคนนี้นะ
ที่ทำแบบนี้อะเนาะ
ต้องการอะไร
เออ
ต้องการทรัพย์สินของพ่อใช่หรือไม่ พ่อแบ่งให้เขาได้บ้างไหมเออเพราะตอนนี้พี่ก็ต้องกลับมาคิดว่าเออถ้างั้นก็แบ่งแล้วไปอยู่ในส่วนของเอง
อืม อืม
อันนี้ของพ่อพ่อดูแลเอง
ค่ะ
นะพ่อจะให้น้องให้เองต่อไปในอนาคตข้างหน้าเขาเป็นเรื่องของพ่อแต่ตอนนี้พ่อแบ่งให้เองไปอยู่สักแปลงหนึ่งอะไปอยู่ตรงนี้ไหม
อืม ปลดตรงนั้นออกไปก่อนอืม
อย่างเงี้ย พี่สุรพงษ์อาจจะต้องกลับมานั่งคิดตรงนี้ว่าให้ให้เขามีที่ไป ตอนนี้เขาบังเอิญว่าเขาอยู่ในครอบครัวเดียวกันกับพ่อมาตั้งแต่ต้นใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
อ่าอยู่ในบ้านเดียวกันมีเมียมีลูกอยู่ในบ้านหลังเนี้ยอยู่กับพ่อนะ แต่ว่าพอถึงเวลาก็ใช้อำนาจอยู่ในบ้านแทนพ่อซึ่งพ่อก็ลำบากใจละ
อืม
อืม
ทะเลาะกับพ่อบ่อย
นะ
พูดอะไรไม่ได้
ทะเลาะกับพ่อ
ทะเลาะบ่อย
ทะเลาะกัน
อืมคุยกันไม่ได้แล้วใช่ไหม พ่อก็ลองดูซิว่าเออถ้างั้นก็เอางี้
อืม
พ่อจะแบ่งที่ให้สักส่วนหนึ่งแล้วไปอยู่ในส่วนของเองของแกไปแกไปอยู่ทางนี้นะทางนี้ฉันพ่อจะดูแลเองพ่อกับแม่จะอยู่ดูแล
อืม
เอาไหม
มันแบ่งที่แบ่งเดียวกันนี่มันอยู่ไม่อยู่แบ่งไปไหนอยู่ไปอยู่ตรงนั้น
อื
เออมันก็ต้องแบ่งได้บ้างแหละพี่สักนิดสักมุมหนึ่งสักห้องหนึ่งให้เขาไปอยู่ให้เขา
ม
เขาไม่เอา
ไปตั้ง
เขาไม่เอาอย่างนั้น
ไม่เอา
มันจะ
ไม่
เขา
เป็นของ
เอา
เขารั้น
เขาอยู่
อื
อืม คือจะเอาเองจะดูแลเองทุกอย่างจะจัดการเองอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณลุงคะ
ม
ครับ
อ๋อ
ถ้าไม่ยอมก็ฟ้องขับไล่
ใช่ไหมพี่น้องเพราะว่าสิทธิ์เป็นของคุณลุงอยู่แล้วอะกรรมสิทธิ์อะ
อืม ลูกมันเป็นผู้อยู่อาศัยอยู่แล้วในทะเบียนบ้านอ่ะ
อืมใช่ค่ะ
เจ้าบ้านอ่ะพ่อ
เออ
ที่เหลือเนี่ยเป็นผู้อยู่อาศัยตั้งแต่แม่ยันลูกอ่ะ
ไม่เขาเขาแยก
เออ
อืม
ไม่เขาแยกแยก
ซึ่งมันก็ไม่ใช่ทางออกมันไม่ใช่ทางแก้หรอกไอ้ที่จะฟ้องขับไล่ลูกมันก็ไม่ใช่ทางวิธีการต้องหาคนกลางช่วยแล้วล่ะพี่ถ้างั้นนะพี่สุรพงษ์
อืมใช่เราเราไม่อยากให้แตกแตกแตกกันแบบนั้นเนาะ อืม แล้วคุณแม่คุยไม่ได้เลยเนาะใช่ไหมคะ
คือ
คุยไม่ได้
อืม
อ่ะ
คือเขามี
เอางี้พี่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 เออเนี่ยผมเข้าตามเหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาแยก บ้านเลขที่ผมรับอยู่
เดี๋ยวให้พมเขาเข้าไปช่วยช่วยอีกทางหนึ่งนะพัฒนาสังคมนะพี่นะนี่ก็เป็นทุกข์อีกอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ อ่า ใช่ใช่ครอบครัวปัญหาครอบครัว
เนี่ยเนี่ย ให้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สุราษฎร์ธานีลงไปช่วยพี่อีกทางหนึ่ง
อืม
ดีไหม
ที่เราจะมันมัน ไม่ว่ามันหลักผมไปถูกเป็นบาดแผลผมจะแจ้งความนะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อันนั้นอันนั้นอันนั้นเอาไว้ก่อนพี่
อืม
เดี๋ยวให้พมเนี่ยลงไปทำหน้าที่เป็นคนกลางเจรจาก่อน
ค่ะ
พัฒนาสังคมให้ลงไปหาพี่ก่อน
อืม
นะ
ไปบันทึกข้อมูลไว้ก่อน
อืม
อืมแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆไปทีละเปลาะทีละเปลาะพี่เข้าใจละหยิกเล็บเจ็บเนื้อนะลูกนะ
อืม ค่ะ อืม
นะครับ อื
ขนลุกเลยนะเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้เนาะ
ม นะพี่นะเดี๋ยวให้พัฒนาสังคมไปเจอพี่ก่อนนะแล้วไปคุยกันนะ
อืม
ครับผม
ส่งกำลังใจให้นะคะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมพี่เอาไหม
เอาครับ
เอานะโอเคเดี๋ยวจะให้พัฒนาสังคมเนี่ยช่วยช่วยช่วยตรงนี้แหละเป็นคนกลางให้
อืมค่ะ ค่ะ นะคะ
ลูกก็ต้องรู้ดีรู้ถูกรู้ผิดนะ
อื
นะครับ
มเนาะ
เป็นกำลังใจให้นะพี่นะพี่สุรพงษ์
นะคะ
ครับ
หรือถ้าคุยไม่รู้เรื่องนะปิดขายมันใช่เลยบ้านนั้นน่ะ
อืม
มัน
พอ
ใช่
ที่ไม่ไม่ใช่ที่มีสิทธิ์เลยที่ผมต้องเช่าจากธนารักษ์อ่ะ
ขายแล้ว เออ อ๋อพี่เช่า
อ๋อเช่าที่
ขายสิทธิ์ได้นี่พี่สิทธิ์การเช่าก็ขายได้
ไม่ไปซื้อไม่
ใครอยากทำต่อเนาะ
นะไม่มีสิทธิ์คือสุราษฎร์ธานีที่อำเภอเคียนซาเนี่ยมีที่อยู่เจ้าของที่อยู่สองคนหนึ่งธนารักษ์กับสองสปก
อืม อ๋อ
ครับผม
แทบจะหาโฉนดไม่ได้เลยใช่ไหมสุราษฎร์ธานีบ้านพี่เนาะ
พื้นที่ใช่ไหมคะ
ครับ
อืมเนี่ยนะที่เนี่ยทั้งอำเภออ่ะ
อืม ค่ะ อันนี้ก็เป็นอาชีพทำกินมาเนาะทำรีสอร์ทมา
ครับ
ก็มาโดนแบบนี้เข้าใจคุณลุงเลยค่ะ
เออ เอานะพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราประสานพัฒนาสังคมให้นะครับให้ลงไปช่วยเจรจากันนะเรื่องนี้นะครับความรุนแรงในครอบครัวอย่างหนึ่งนะ
ยังไงก็ อืม เดี๋ยว ค่ะใช่ค่ะ
เรื่องนี้นะเป็นความรุนแรงอย่างหนึ่งนะจะทุบจะตีจะใช้ความว่าความว่าความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยไม่ได้หมายความมาทุบตีทำร้ายกันอย่างเดียวนะ
สภาพจิตใจก็ใช
การ
่
คำพูดเนี่ยก็เป็นความรุนแรงอย่างหนึ่งในครอบครัวเหมือนกัน
อืม ถูกต้องค่ะ
นะพี่นะเอาใจช่วยพี่สุรพงษ์นะครับ
ครับผม
สู้ๆนะคะ
เออแล้วก็อีกทางหนึ่งพี่ก็ลองดูซิว่าเขามีเพื่อนที่เพื่อนเขาพอจะมีเหตุมีผลให้เพื่อนบางทีพ่อคุยไม่ได้บอกให้เพื่อนคุยไปคุยเฮ้ยมึงเป็นอะไรกับพ่อมึงวะ
อืม อืมลูก
นี่พ่อมึงนะมึงจะทำอะไรกับพ่ออย่างนี้ได้ไงเพื่อให้เพื่อนก็คุยให้เพื่อนแบบเพื่อนคุยกันเนาะ
อืม ค่ะค่ะใช่ใช่
เออบางทีเราก็ต้องดูซิใครจะเป็นตัวช่วยได้บ้าง
มันไม่ฟังมัน
เนาะนะคะคุณลุงเดี๋ยวตามต่อนะคะ
นะครับ เอาใจช่วยครับพี่สุรพงษ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม